สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนออนไลน์กันในวันแรกนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องวลีและประโยคค่ะ ในแบบฝึกหลักภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นสาระที่ 4 นะคะ หลักการใช้ภาษาไทยมาตรฐานที่ 4.1 ตัวชี้วัดที่ 3 นะคะ ในเรื่องของประโยคนะคะ ประโยคคืออะไร เด็กๆทราบไหมคะว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือมีประธาน กริยา กรรมใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะครูจะแบ่งออกเป็นภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ประโยคก็คือกลุ่มคำที่มีใจความครบบริบูรณ์ มีความหมายชัดเจนนะคะ ประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง ประธานคืออะไร ประธานคือ ส่วนที่ทำหน้าที่นะคะ ควบคุมบทกริยาเพื่อให้ทราบว่ามีใคร หรืออะไรมักเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนะคะคำนามก็คือคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ส่วนคำสรรพนามนะคะ ถ้าจะเป็นประธานในประโยคได้ก็คือ อย่างเช่น ฉัน คุณ ท่าน หลอน แก เป็นต้นนะคะ เรามาดูกันค่ะ ภาคแสดงนะคะ ประกอบไปด้วย 4 ส่วนย่อยๆนะคะ มีบทกริยา บทขยายกริยา บทกรรม และบทขยายกรรมค่ะ หลักๆเลยนะคะ บทกริยาอย่างเช่น ท่านครูจะพูดประโยคที่มีกริยาม้าวิ่ง วิ่งเป็นคำอะไรคะ คำกริยานะคะ ส่วนม้าเป็นคำนามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ ม้ากระโดดข้ามรั้วม้าเป็นอะไรคะ ม้าก็เป็นประธาน ประธานเราจะเรียกว่าภาคประธานนะคะ ส่วนกระโดดข้ามรั้ว กระโดดข้ามรั้วเป็นอะไรคะ กระโดดเป็นกริยา เพราะฉะนั้นกระโดดข้ามรั้วเป็นภาคแสดงนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ม้ากระโดดข้ามรั้ว ม้าเป็นภาคประธาน กระโดดข้ามรั้วเป็นภาคแสดงค่ะ ค่ะ มาดูประโยคต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างประโยค น้องขี่จักรยาน น้องนะคะ น้องเป็นประธานในประโยคนะคะ เราจะเรียกว่าน้องเป็นภาคอะไรคะเด็กๆ ภาคประธาน เก่งมากค่ะ ส่วนขี่จักรยาน ขี่จักรยานเป็นการกระทำใช่ไหมคะ ขี่เป็นกริยา จักรยานเป็นกรรมนะคะ ถ้ากริยากับกรรมอยู่ติดกันนะคะ เราจะเรียกว่าภาคอะไรคะ ภาคประธานหรือภาคแสดงคะ ภาคแสดงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย วันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานที่ให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือแบบฝึกหลักภาษาไทยป.2 นะคะ หน้าที่ 14 ค่ะ มีทั้งหมด 20 ข้อนั่นเอง ส่งวันพฤหัสบดีที่ 7 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูแป้งนะคะ ID Line นะคะ juthamas 123456 ค่ะ แบบฝึกนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราได้ทำกันไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 5 ข้อนะคะ 5-6 ข้อ ซึ่งดูตัวอย่างแรกนะคะ ที่คุณครูให้ไป มีคุณปู่ออกกำลังกายคุณปู่เป็นอะไรคะ เป็นประธานนะคะ เพื่อนเพื่อนหลายคนนะคะ ของนักเรียนนะคะ ก็ได้ทำกันไปบ้างแล้ว ซึ่งตอนนั้นเป็นวันที่เรากลับบ้านกระทันหันกันพอดีเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาใน ID Line ที่คุณครูแนบไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ